ศูนย์รับบริจาคโลหิตสภากาชาดจังหวัดชลบุรี จากสถานการณ์ที่ผ่านมาโควิด สิบเก้า แพร่ระบาด จำนวนประชาชนออกมาบริจาคโลหิตลดลง ทำให้เลือดหมดคลัง ขาดเลือดใช้ในการผ่าตัด วอนประชาชนที่มีสุขภาพดี พักผ่อนเพียงพอ ช่วยการบริจาคโลหิต โดยสภากาชาดจังหวัดชลบุรี ร่วมกับเมืองพัทยา เปิดศูนย์รับบริจาคโลหิต มีประชาชน ข้าราชการ ลูกจ้างให้ความร่วมมือเป็นจำนวนมาก